สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง imaobong ekpo วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่ทุกนักเทรดเด่น ต้องรู้จักกัน วิธีการจัดการทุนอย่างมีประสิทธิภาพในการซื้อขาย ไบนารีออปชั่น การจัดการทุนเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณเกิดกำไร และลดความเสี่ยงในการซื้อขายไบนารีออปชั่นในวิดีโอนี้เราจะแบ่งปันกับทุกคนเกี่ยวกับวิธีที่จะทำให้ทุนของคุณทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด กำหนดทุนเป้าหมาย เริ่มต้นด้วยการกำหนดจำนวนทุนที่คุณสามารถทำกำไร และสูญเสียได้โปรดทราบว่าการลงทุนในตลาดทุนเสี่ยงสูง ดังนั้นการกำหนดทุนเป้าหมายจะช่วยให้คุณปกป้องทุนของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมการลงทุนไม่ใช่ทุนทั้งหมดของคุณที่ควรใช้ในการซื้อขายเดียว แบ่งทุนของคุณอย่างมีระบบเพื่อลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการลงทุนทั้งหมดในธุรกิจเดียว การติดตามและปรับติดตามผลลัพธ์และปรับเปลี่ยนแผนการทำงานของคุณตามสภาพตลาดการเปลี่ยนแปลงอาจเกิดขึ้นทุกวันการปรับทำให้คุณมีโอกาสที่ดีที่สุดในการทำกำไร อย่าลืมใช้เทคนิคการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ทางเทคนิคเป็นเครื่องมือมือที่มีประสิทธิภาพในการตัดสินใจในการซื้อขาย ไบนารีออปชั่น เรียนรู้เกี่ยวกับแนวโน้ม และรู้จักใช้เทคนิคที่เหมาะสมกับสถานการณ์ นี่คือขั้นตอนทั้ง ห้า ที่จะช่วยให้คุณจัดการทุนในการซื้อขายไบนารีออปชั่นของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณมีคำถามหรือต้องการเรื่องนี้เพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นด้านล่าง ขอบคุณที่รับชมและโชคดีในการซื้อขายของคุณครับ